เพลงจูนนี่นะ
หึ
ติ๊ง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 
เปลี่ยนโหมดยังไงอะ เปลี่ยนโหมดเป็นรูปยังไง
ไม่รู้มีโหมดด้วยเหรอ อ๋อวิดีโอ
ยังไงอะอ๋อนี่เหรอ
เออ
อ๋อ ไปซ้อมดิ
ไม่เอา
เร็วๆไปซ้อม
เขิน ถ่ายทำไม เขาถ่ายเอง เครื่องเขา
ดูก่อน โอ้โหแสงสวยมาก
จริงอ่ะ
ดูดิ
อ้วนอ่ะ
เอาอะไรมาอ้วน
โอ้ย ยังไม่เลิก
ทำไมมันเออ
ทำไร
เปล่า
ทำไร
เอาซ้อมเร็วซ้อมซ้อมซ้อม
ค่ะ เสียงไม่ตื่น
เอา ร้องร้องร้องเลย นี่มาฟังนะ
ดีใจเนาะเป็นอาต้อย อาต้อยเป็นพิธีกรเหมือนเดิม
อืม
เจอจัง
ตื่นเต้นนะ
Midnight, not the sound from the pavement has the moon lost her memory. She is smiling alone. Is the lamp lights the ways the leaves cold light touch my feet, and the wind begins to moan. Memory รู้นะ
ไม่รู้
โฟกัส V2 จำได้เปล่า
อย่าอย่าอย่า เพ้อได้หลายวันเลยนั่นแหละ
ฮะ
เพ้อได้หลายวันนะบอกเลย เราเพ้อได้หลายวันนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้อ อย่านะ เออ